ออกคักออกแน่เนาะแม่เนาะ
อืม
ไปหาปู่ปู่ว่าปอปอนั่นเด้ปู่ว่า
บาดนี้เขาก็ได้เทิงลอตเตอรี่เทิงใต้ดิน มางวดว่าหันซื้อลอตเตอรี่บ่แม่นน้อยก็เป็นสิบสิบใบ มันเพิ่นมาออกบนห้าแปด
ห้าแปด
อืม
นาลานไปทาเพิ่นเพิ่นน่านมากก็รีบมาก่อนไม่เตี้ยว่าสิไปหาเพิ่น
โอ้เพิ่นได้เลขมาแต่วัดพุ่นแม่นบ่ที่เพิ่นไปทำบุญกัน
เออแต่ว่าปู่เพิ่นสอยตอนมื้อนั้นมานั่น
ก็เมื่อเมื่อไปผู้โลนเพิ่นก็ล่มเนาะ
เออนั่นล่ะวันนี้เอามามันได้มาก่อนอืมนั่นล่ะ
เพิ่นก็ได้เว้ากันอยู่เออก็เลยพากัน คุยกันกับพระผู้ใหญ่เพิ่นแล้วแล้วมาเพิ่นก็เลย พาเขาให้เขา ไปเช็คร่างกายบ่มื้อน่ะไป
เออเขาไปเช็คร่างกายนั่นล่ะพวกผมก็อยู่นำเพิ่นละมื้อนั้นไปวัดถาเพิ่นอยู่วัด
อืม
เพิ่นว่าถามแม่เตี้ยอยู่ซั่นปู่ว่า
บาดมื้อได้อีกเพิ่นก็พากันไปเช็คได้ล่ะ แรก
ไปอีกแล้วแม่นบ่แม่พาปู่ไปอีกแล้วแม่นบ่จ๊ะ
บ้านนี้ไป
เออพาไปเอ็กซเรย์สมอง
บ้านลูกบ่มีบ่ได้ไป
โอ
มื้อน่ะ
้
ใจ อยู่แต่เฮียน
ไปบ่ายสอง มา
แต่กี้นั่นน่ะไปใส่
เกือบจะสองทุ่มจังได้มา
อื
พาเพิ่นไปเช็คสมองกันคันสมองเป็นหยังเขาก็สินอน
ม
บัดพอดีออกมาบ่เป็นหยังบ่มีหยังว่าซั่น
โอ้ดีแล้วล่ะ
พาเพิ่นมา บาดนี้มาก็ว่าเป็นน้ำหมองอยู่หมองเศร้าก็มาเฮ็ดมาหยังก็คือเก่า
อื ม หม้องเพิ่นอยู่วัดนั่นล่ะแม่นบ่
เออ
อื
อยู่วัดนั่นล่ะให้ให้ให้มาอยู่กุฏใหม่
ม
เพิ่นก็บ่มาก็สิมาเพิ่นก็บ่ให้มาบาดกู ก็เลยว่า ลูกไปไสเป็นหยังจังมาเฮ็ดกันกวนกันแท้ว่าซั่น
เออ
เจ้าของเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
ปู่อยู่หั่นล่ะว่าได้ไป
อยู่ผู้
อืม
ยังบ่ไปไสอยู่กุฏนั่นล่ะ
ยังอยู่หั่นอยู่บ่
เออแต่ว่า ผู้เอไปอยู่หั่นก็พัดเทศให้นี่จังได้เที่ยวปวดหัวเที่ยวนี่อยู่หั่นเที่ยวลุ่มเอาลุ่มเอา
เออเพิ่นปู่เพิ่นมาจั่งซั้นแหล้วก็แล้วก็ล้มแล้วก็มึนปาก
เออ อัน
แตกปากโป้งอยู่หั่น
เสียงเครื่องเครื่องบ้านหูบ่เห็นจักเทื่อ
อืม
แต่ว่าคันเว้าให้ก็เศร้า สั่นเตี่ยว่า บ้านนี้เอาอันอิหยัง หนังอิหยังเล่ากระต่ายหนังอิหยังล่ะ เอามานั่ง กระดึงว่าสั่น
เออ
แบบว่าคันคันเว้าไปทางอื่นก็สิบ่ผู้เชื่อดอกแต่เพิ่นก็เว้าให้เตี่ยฟัง เพิ่นก็ เพิ่นก็สัมผัสได้อีหลีนั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นเสียแล้วแม่นบ่แม่ปู่ปู่ปู่องค์เก่าเพิ่นเสียแล้ว
เออเพิ่นเสียแล้วเพิ่นอยาก เออผู้เก่าเพิ่นเสีย
โอ
เสียแตะโดนแล้วที่
แล้วเพิ่นอยากเพิ่นอยากได้ไป้อยู่
โรงทานหลายๆนั่น
จ้ะ
เลยมาให้ให้บ้านนี่ไปม่วนเอาไปไปอยู่หัน
จ้ะ
ไปแล้วนี่ไปนอนอยู่กุฏเพิ่นเตียงเพิ่นก็บ่ได้แต่เพิ่นก็บ่นอนเตียงดอกปูนั่นเพิ่นสินอนแต่พื้น
ก็ครั้งคักเนาะหันปู่ก็ได้จ้า
อันแก้วเก้อหยังกระตกแตกแบบบ่ฮู้มีหยังสิเฮ็ดอยู่ดีก็แตก
แม่เฮา
มานบ่แม่ว่าหั่น
เอาบ่ซื้อก็บ่ถูกแล้ว ยายก็ซื้อในเวลาสิได้เงินจ้ะ
นี่ก็บ่เล่นนี่นี่เห็นเขาซื้อกับนี่อยู่บ่ซื้อนำ
อืม
รถ
คนเล่น
เลขรถแม่เตี้ยเพิ่นถือข้างล่างทั้งหมดเลยหนึ่งหัน
คนเล่นเลข
ฟังเพิ่นเอาพระประธานมาลงจากนั้นเขาเจ้าก็ถือเลขเด้อ
อืม อยู่อยู่อยู่ไสแม่มาลงอยู่ไส
ลงอยู่วัดขันคน
หิวข้าวอยู่บ่
ว่า
เขาเจ้าถือเลขหลายคือหยังนี่
อยากละบอกเด้อหาขอยก็หาให้บ่ได้เด้
บ่แล้วนี่
ห้า
อยาก
แปด
หา
ไปไปได้แต่ว่าขอยหนึ่งสามสอง
เก้า
อันออกของแม่นี่ก็สิได้มีหยังก็สิมาแบ่งปันกันตัวของแม่เฮา
มันเป็นเลขหกตัวของตัว
แม่เฮาให้โชค
เขาหาซื้อลอตเตอรี่อยู่เดี๋ยวมันบ่ได้
เขียนตัวใหญ่ดีเนาะ
หนึ่งสามสอง หนึ่งสามสองนี่ท้ายมันได้นี่
คืออยู่
โอ้มันเป็นหกตัวโอ
มันเป็นเลขหกตัว้เลย
เพิ่นได้หกตัวเลย
เออเขาหาซื้อหกตัวมันบ่ได้
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แม่เฮาเป็นแนวทางใน เอฟ ซี เด้อแม่เฮาได้ฮอดหกตัวว่าซั่น
แต่แต่ข้าวแต่ หลายปีกายปีก้อนปีนึงล่ะเนาะ
โอ้จังซี่ไม่ไหวเออ
เออ
ถือจุงวดก็ว่าหันบ่ถืองวดหลาย
นี่ล่ะเขาหาซื้อแต่ว่าเขากับนี่สามสองละไว้
ถึงงวดละสองพันสามพันสองพัน
นี่เด้อจ้ะเลขแม่เฮาเพิ่นให้ให้ไปเป็นแนวทางเพิ่นว่า เพิ่นถูกสามงวดแล้วจ้ะ ได้มาแต่วัดว่าซั่น อยู่วัดหันเจ้าอาวาสองค์เก่าเพิ่นเสียเนาะค่ะเนาะ พอดีเจ้าอาวาสองค์ใหม่เพิ่นไปอยู่เพิ่นก็เลยได้เลขตลอดแต่ว่าก็มีเหตุการณ์คือเพิ่นเล่าให้ฟังนั่นล่ะจ้ะ แต่ว่างวดที่เพิ่นได้ทั้งหกตัวเลยเพิ่นว่า เพิ่นว่าอัน คลังมากๆเลยอยู่หันเพิ่นว่า หลวงปู่เพิ่นก็สัมผัสได้เนาะ ก็เลยให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี จ้ะเพิ่นได้ทั้งหกตัวเลยจ้ะเลข นี่จ้ะเก้าหนึ่งหก หนึ่งสามสอง ก็เลยตัดออกมาเป็น ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหลังจะเป็นหนึ่งสามสองเพิ่นว่า แต่ว่าก็ เบิ่งเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะเฮามัก กระจัดไป แม่เพิ่นก็เล่าให้ฟังจังซี่ล่ะจ้ะ พอดีมาหาเสี่ยวเสี่ยวบ่อยู่ ไปส่งลูกขอนแก่นเพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขสองสามงวดติดกันแล้วจ้ะเพิ่นก็ไป ปฏิบัติอยู่วัดนี่ละเป็นแม่ออกคำวัดเนาะเพิ่นก็เลย ได้เลขตลอดจ้ะ ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์เนื้อย่างมีโชคนี่เด้อค่ะ จึงได้ก็ให้กำลังใจกันไปเนาะค่ะเนาะมีหยังก็แบ่งปันกันปัญหาเฮาได้โชคนำกันจ้า
ของหมดก่อนเพิ่นเขาเต็มๆเลยโมแม่
เอางวดว่างหันกะหาแต่เขาบ่เล่นหลายเด้ มันก็เล่นสามหากับหาแปด งวดว่างหันเขาเสียเตี้ยก็มาถือเจ็ดศูนย์ ห้าแปดสามหาเขาได้ละว่างหัน ได้สองหมื่น
อันออกสอง
อื
มันก็เอา
ม
ห้าแปดเจ็ด
สามตัวมันก็ลงยางละสิบละสิบ
ออกสองห้าแปดเทียบถือรางวัลที่หนึ่งยังว่าอีเตี่ยยังไง
บาทนี้ เขาอันไปหาซื้อสองหาแปดว่าอะไรเขาไปซื้อลอตเตอรี่ได้เจ็ดหาแปดมันก็เลยมาซื้อเลขลอตเตอรี่
ขนาดแม่เตี้ยเราบ่แม่นคนซื้อหลายเนาะเราก็ยังถือสองหมื่นสามหมื่นสุดยอดอยู่เด้
มันก็
เออเรื่องหลาย
มันก็เล่นเท่านี้ล่ะมันก็ลงเจ้านี่ก็สิบตัวเจ้านี่ก็สิบตัวจังซี่ล่ะ
จ้า ก็ถืออยู่ อืมจ้ะ
เดี๋ยวมืออื่นมือฮื้อเดี๋ยวพามาหาคนใหม่
เดี๋ยวจังมาหาแม่เตี้ยไหม
เป็นสบู่ว่า
บานนี้ก็ซื้อเขาหอดมือเลขออกมันยังโทษซื้อน้ำผู้นั้นผู้นี้มองมันเคยซื้อ
นี่เด้อจ้ะ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแม่เฮาว่ามักก็ซื้อโลดบ่ได้ว่ามาแต่ไสดอกมักก็ซื้อโลดมีหม่องที่มาที่ไปจ้ะแต่เพิ่นบ่เปิดเผยเนาะค่ะเนาะ
เมื่อวัน
อืม
ก็ให้โชคให้มานำแม่เฮา
อีเตี้ยไปใส่
เรียกไปขอนแก่น
เด้อ มีหยังก็สิได้มาแบ่งปันกันเนาะแม่เฮาว่า
ไปส่งลูก เออ ไปส่งลูกสาว
ได้โชคได้หมานร่ำรวยนำกันทุกคน
ไปเรียนขอนแก่นบ่
เออ
เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ